ห่วยห่วยเก็บอิหยังใส่ปากงับงับนั่นน่ะ
หมาอิหยังมุ
ห่วยหมากอิหยังคือสิกล้าเก็บ
เฒ่าแก่ว่ากินได้
หมากบลูเบอร์รี่
อยู่บ้านบ่มีเนาะ
บ้านเราก็บักเล็บแมวเท่านั้นแหล้วอยู่นำ ป่านำข้างทุ่งข้างนาไป
อ่ะมาเบิ่งอันนี้
ไปเบิ่งอิหยังพาพี่น้องไปเบิ่งดู กล้องก็สั่นสั่น
ผลงาน
อืม หมายลับเพิ่นเดะนี่เพิ่นเสี่ยงไว้เดะนี่ บักโมน้อยครับ
อย่าไปนั่นเด้อมันสิบิดเด้
มาลักของเขาเจ้าบ่ บักโมน้อยครับ เบิ่งไว้เบิ่งไว้
บักแตง แตงน้อย
บักแตงกำลังสิขึ้นค้าง
อันนี้ได้กินแล้วนี่
หมากมะระ
อืม
หมากมะระที่กินกับลาบปลาดุกนะครับนี่กำลังเป็นหน่วยน้อยอีกแล้ว เอื้อยกับอ้ายอยู่ข้างโรงงานเขาเจ้าปลูกไว้ พอได้ กินของอาครับ อาศัยเพิ่น บักเขือ กำลังเป็นดอก สะระแหน่งามคัก ฝนตกใส่ ไม้มิ่น
ก็เรียก
บักพริก กำลังสิเป็นหมากด้วยนี่ เก็บกินกับหมูกระทะ กับหมูย่างเกาหลีพอดี ทางพี่มีหยังนี่ บักเขือเครือบักเลน อืมกำลังสิเป็นหมากแล้วครับเป็นหมากแล้วตัวนี้ สิได้เก็บใส่ตำบักหุ่งแล้วบัดนี้โอ้ทางคุณเป็นหมากแล้ว ผักบุ้งครับ พอได้ใส่ต้มมาม่าอยู่เดะนี่
มันหน่อย เอาเสือกมาผูกอยู่
ต้นบักถั่วครับ สิได้กินบ่บุงามแต่ใบ ข้างต่ำหมดอะ เป็นตาได้กินบ่ล่ะ <laughs> ได้กินอยู่ อยู่ไสอยู่มาดพู้นล่ะว่าติ
อืมซื้อกินแซ่บกว่า หาเสือกมา
เดี๋ยวก็ได้กิน ชมสวนผักน้อยน้อยนำกันครับ ถ่ายแล้วอ้อมอ้อมแอ้มแอ้มนำมื้อนี้ล่ะ ผักแพรวครับ เก็บไปกินกับลาบปลาดุกมื้อวานนี้ หอมดีขนาดหอมหินหิน สลัดหน่อยครับ อันนี้สงสัยเป็นบักโม่บ่นี่ สลัด ได้เด็ดไปกินแล้วครับชุดนี้
ขายสุดแล้ว
คะน้า <laughs> คะน้าบงกิน เฮ็ดอิหยังมันอีก
แบบแซ่บ
โอ้มีแต่ต่อเสาพู้น โยงมันไปใส่เสาไฟพู้น ให้มันถูกใจมันซะมันขึ้นคักหลายก็ได้ บักถั่วพี่น้องเอ้ยสิได้กินบ่บุนี่ ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ